ชาวกุมนะคะ ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ จะมีการขยับย้ายของดาวพระเกตนะคะ เข้าสู่ภพเรือนการเงินไปอยู่ร่วมกับดาวราหูนะคะ รวมทั้งจะมีดาวหลายดวงทับลัคนาส่งผลอย่างไรกับชาวกุมในช่วงครึ่งหลังกุมภาพันธ์ไปอัปเดตกันได้นะคะ ท่านใดที่ทราบลัคนาราศีของตนเองนะคะ และเป็นลัคนาราศีกุมรับฟังได้เลย รวมทั้งผู้ที่เกิดในช่วง สิบห้า กุมภาพันธ์ถึง สิบสี่ มีนาคมก็รับฟังได้ หากสนใจเรื่องการพยากรณ์เรื่องดวงชะตาอย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ สำหรับดวงดาวในช่วงครึ่งหลังกุมภาพันธ์นะคะ ก็ขยับกันขึ้นมานะเข้าสู่การทับลัคนาชาวกุมนะคะ โดยชาวกุมมีดาวเสาร์ที่ทับตัวตนอยู่แล้วนะคะ ก็มีดาวอาทิตย์และดาวพุธมาเพิ่มนะคะ เป็นเลขเจ็ดหนึ่งสี่ที่ทับตัวตนชาวกุมอยู่นะคะ นอกจากนี้การขยับย้ายของดวงดาวมีในช่วง ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นะคะ ก็คือดาวพระเกต ขยับเข้าสู่เรื่องเกี่ยวกับเงินทองรายรับผลประโยชน์รายได้ของชาวกุมนะคะ ชาวกุมก็จะมีดาวไปรวมอยู่ที่ตัวตนเยอะนะ ส่งผลนะคะ มีเรื่องหลายอย่างเกิดขึ้นในเดือนนี้นะ โดยเรื่องราวต่างๆก็มักจะต้องเป็นหน้าที่ความรับผิดชอบเป็นธุระปะปังของชาวกุมนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ ชาวกุมมีเกณฑ์ที่จะติดต่อสื่อสารเกี่ยวข้องกับคนเยอะขึ้นนะ ไม่ว่าจะเป็นในเชิงการงานนะคะ การเจรจาไกล่เกลี่ยประนีประนอมเกี่ยวข้องกับคู่กรณีหรือเรื่องราวทางการเงินก็ได้นอกจากนี้นะคะ เรื่องของดาวพุธที่ทับตัวตนนะเป็นทั้งเรื่องโปรเจกต์โครงการใหม่ๆเกิดขึ้นนะนอกจากนี้เป็นเจ้าเรือนมรณะด้วยนะคะดังนั้นชาวกุมก็มีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงในเชิงเรื่องของบริวารได้นะรวมไปถึงเรื่องของโปรเจกต์โครงการใหม่ๆช่วงนี้ก็มีลักษณะทำเสร็จหรือปิดจบงานได้ในขณะเดียวกันก็อาจจะมีงานใหม่ๆเข้ามานะคะการงานนะคะยังคงโดดเด่นในภพเรือนวินาศนะคะ ดาวอังคารยังคงเป็นมหาอุดนะดังนั้นถือว่างานการประเภทเบื้องหลังนะคะ งานออนไลน์งานที่เป็นลักษณะแก้ไขปัญหาหรืออะไรที่ยากๆสลับซับซ้อนนะยังคงเป็นงานที่มีมากอยู่สำหรับชาวกุมนะคะ นอกจากนี้งานทางไกลนะงานเกี่ยวข้องกับต่างประเทศก็ส่งผลดีด้วยนะคะ เรื่องของเพื่อนฝูงนะยังคงให้การสนับสนุนเบื้องหลังกับชาวกุมนะไม่ว่าจะในแวดวงงานนะคะ หรือบางคนได้รับการสนับสนุนบางประการอย่างเรื่องมิตรสหายเพื่อนพี่น้องนะซึ่งยังคงเป็นดาวที่มีกำลังสูงนะก็คือเป็นมหาอุดนะคะ ช่วงนี้นะคะมีดาวคู่มิตรนะซึ่งตามมาจากภพลาภะนะคะมาอยู่ในภพเรือนวินาศดังนั้นชาวกุมนะคะ มีลักษณะผู้ช่วยนะผู้สนับสนุนเบื้องหลังนะคะ หรือว่ามีคน backup อยู่นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวเรื่องเงินเรื่องงานนะคะ เรียกว่ายังมีตัวช่วยอยู่ นอกจากนี้นะคะยังเป็นภพเรือนวินาศก็คือ เข้าสู่จุดที่ทุ่มเทหรือว่าโฟกัสกับเรื่องอะไรบางอย่างอยู่นะไม่ว่าจะเป็นศึกษาค้นคว้าวิจัยทางการงานนะคะ มีกิจกรรมบางอย่างที่ต้องคลุกคลีอยู่ช่วงนี้นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานก็ได้นะหรือเป็นเรื่องภารกิจเกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านครัวเรือนนะคะ ก็มีลักษณะใช้เวลาไปเพื่อการแก้ไขปัญหาบางอย่างอยู่นะซึ่งส่งผลให้ชาวกุมนะคะ มีภาระหน้าที่ที่แบกรับนะช่วงนี้ก็ค่อนข้างพอสมควรเพราะว่าดาวเสาร์นะคะ ยังคงเป็นองค์เกณฑ์นะดังนั้นทำอะไรช่วงนี้มักจะเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงนะคะหยุดทำไม่ได้นะเนื่องจากภาระหน้าที่บีบรัดนะคะรวมทั้งเรื่องภาระต่างๆก็เป็นจุดที่ชาวกุมยังต้องแบกรับอยู่หลายด้านนะคะกับจุดโดดเด่นของชาวกุมช่วงนี้นะคะดาวคู่มิตรอยู่ในภพเรือนวินาศนะคะก็หมายถึงเรื่องของการมักมีลาภผลเกี่ยวเนื่องจากเรื่อง คนรักใคร่เสน่หาได้นะนอกจากนี้นะคะเรื่องของการทำงานในเชิงทางไกลนะมักจะมีเพื่อนหรือคนที่อยู่ห่างไกลต่างแดนต่างประเทศนะหากมีก็คือเกี่ยวข้องในเชิงสนับสนุนนะคะ ยังคงมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การเกื้อหนุนนะบางทีเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในแวดวงการงานนะคะหรือมักมีคนที่ต่างวัยให้ความเกื้อหนุนในเรื่องการงานชีวิตอยู่นะคะ เรื่องเงินทองของชาวกุมเดือนนี้นะคะจะมีการขยับนะเกิดขึ้นเนื่องจากดาวพระเกตนะคะย้ายเข้าสู่ภพเรือนกระดุมพระของชาวกุมนะคะ ไปอยู่ร่วมกับดาวราหูนะเรียกว่าไปกระตุ้นเรื่องเงินทองนะคะยี่สิบหกกุมภาพันธ์ไปนะเรียกว่าประมาณท้ายๆเดือนกุมภานะคะมีเกณฑ์ที่จะได้เงินแบบปุบปับฉับพลันได้นะจากเรื่องที่คาดไม่ถึงเรื่องงานเรื่องคนเกื้อหนุนนะคะนอกจากนี้เงินทองบางครั้งได้มาแบบแปลกๆได้นะไม่ว่าจะมีคนให้โดยเสน่หานะคะหรือไปหยิบยืมหรือมีเรื่องของการกู้หนี้ยืมสินเกิดขึ้นนะแล้วก็ส่งผลเป็นเงินก้อนขึ้นนะคะ นอกจากนี้เรื่องของการใช้เงินนะก็เป็นลักษณะใช้ด่วนได้ด้วยนะเนื่องจากดาวพระเกตนะคะจะกระตุ้นในเชิงใช้จ่ายแบบไม่คาดคิดนะคะนอกจากนี้ความรั่วไหลทางการเงินก็จะมีมาด้วยเนื่องจากดาวพระเกตจะไปกระตุ้นราหูที่ล้วงทรัพย์อยู่นะคะการเงินจึงมีลักษณะนะในช่วงหลัง ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ไปนะคะเป็นเวลาเดือนกว่าๆนะก็จะมีลักษณะ เข้าเยอะออกเยอะนะหรือว่าบางช่วงเหมือนจะไม่มีจ่ายนะแต่ก็จะมีเข้ามานะคะเรียกว่าดาวพระเกตส่วนหนึ่งก็ช่วยเรื่องเงินเข้าในขณะเดียวกันก็กระตุ้นเรื่องรายจ่ายที่คาดไม่ถึงด้วยนะคะ ช่วงนี้นะคะชาวกุมอาจมีเรื่องงานการนะและได้เป็นเงินทองเกี่ยวข้องกับเรื่องงานทางศาสนานะคะงานที่เกี่ยวข้องกับอะไรเก่าๆเดิมๆนะวัดวาอารามนะคะหรืออะไรที่เป็นในเชิงประเพณีสืบทอดนะการงานเป็นในธีมลักษณะนี้บางทีนำเงินมาให้นะคะเรื่องการต่างประเทศนะคะโดดเด่นในเชิงการเงินรายรับนะคะหรือบางท่านช่วงนี้นะคะเดินทางบ่อยนะหรืองานมักจะอยู่ไกลก็เป็นเงินเป็นทองด้วยเหมือนกันนะคะสำหรับสิ่งที่ต้องระมัดระวังในเดือนนี้นะคะเนื่องจากดาวสิบสี่เนี่ยเป็นคู่ศัตรูกับดาวราหูนะก็คือภพเรือนที่ไปอยู่นะคะชาวกุมมีเกณฑ์เกี่ยวข้องเรื่องผลประโยชน์นะกับคู่ครองคู่ค้าคู่สัญญาคู่กรณีได้นะคะในเชิงพูดคุยไม่ค่อยลงตัวนะเรื่องเงินทองเป็นเหตุให้ขัดแย้งนะคะหรือว่า ลูกค้าบางคนนะมีปัญหาเรื่องเก็บเงินวางบิลแล้วแต่นะหรือบางคนก็เป็นเอกสารลักษณะนี้นะคะอาจหมายถึงช่วงนี้นะหากขายของออนไลน์นะจะมีอัตราในเรื่องการสั่งแล้วไม่จ่ายเนี่ยเยอะขึ้นนะหรือว่าเป็นของตีกลับนะมีปัญหาการขนส่งลักษณะนี้ได้นะคะ เรื่องคำพูดในเชิงฟังแล้วมันไม่ค่อยปลื้มนะเช่นคำพูดสบประมาทนะคะหรือว่าได้ยินได้ฟังอะไรที่มันรู้สึกไม่ค่อยสบายใจนะเป็นในเชิงการสื่อสารคำพูดก็อาจจะมีคำพูดเหล่านี้ลอยลมมาบ้างนะถือว่าเป็นช่วงที่ดาวเกี่ยวข้องกับการสื่อสารอยู่ในเรือนคู่ศัตรูนะคะรวมไปถึงนะคะการแสดงออกทางความคิดเห็นการพูดคุยกับลูกค้านะหรือคนรอบตัวช่วงนี้มีแนวโน้มขัดใจกันด้วยเรื่องคำพูดเล็กๆน้อยๆนะบางทีก็คือคิดมากดราม่าเยอะนะคะก็จะเป็นคุณสมบัติของดวงดาวช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่เรื่องของการทำธุรกรรมเรื่องเงินต้องระมัดระวังนะอาจจะมีมิจฉาชีพรูปแบบใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะเรื่องของการทำสัญญานะร่วมหุ้นลงทุนช่วงนี้ตรวจสอบเรื่องผลประโยชน์เรื่องข้อตกลงดีๆนะคะหากเป็นการค้าขายทั่วๆไปช่วงนี้หากมีออเดอร์ใหญ่ๆเยอะๆนะต้องระมัดระวังในเชิงเรื่องของการมัดจำนะคะหรือเรื่องการตกลงเป็นลายลักษณ์อักษรนะเพราะว่ามีเกณฑ์สั่งแล้วไม่เอาก็ได้เหมือนกันนะคะสำหรับบรรยากาศครัวเรือนนะคะเดือนนี้ชาวกุมมีดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องครอบครัวนะคะและเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่นะไปอยู่ในภพเรือนวินาศนะคะมีเกณฑ์มีความรับผิดชอบเกี่ยวข้องกับครัวเรือนมากบางทีก็เป็นเรื่องบุตรหลานบริวารนะคะเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านนะรวมทั้งดาวศุกร์ไปอยู่ในเรือนของดาวเสาร์นะคะเรียกว่ามักจะมีเหตุนะให้แก้ไขปัญหาเล็กๆน้อยๆบ้างนะหรือบางคนช่วงนี้นะคะแบกรับบางอย่างเกี่ยวข้องกับเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่อยู่ อย่างไรก็ดีมักได้ตัวช่วยนะทางงานทั้งเรื่อง อาจต่างๆมาจากคนใกล้ตัวบางทีก็เป็นพี่น้องนะคะบางทีก็เป็นเพื่อนสนิทมิตรสหายนะคะสำหรับดาวคู่ครองเดือนนี้นะคะทับตัวตนชาวกุมนะแต่มีกำลังเป็นประนะคะเรียกว่า ช่วยได้บ้างไม่ได้บ้างนะตามจังหวะนะคะถือว่าดาวคู่ครองเดือนนี้ไม่ค่อยแข็งแกร่งนะคะสำหรับชาวกุมนะคะที่เป็นโสดหรืออยู่กับหมู่เพื่อนหมู่คณะเยอะนะคะดาวสหัชชะยังคงมีกำลังแรงนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเพื่อนเรื่องงานกลุ่มงานทีมนะคะหรือประโยชน์บางอย่างที่เกิดขึ้นกับเรื่องเพื่อนฝูงนะคะก็ยังคงส่งเสริมดีนะคะนอกจากนี้บางท่านไปเกี่ยวข้องนะในเชิงแก้ปัญหาให้เพื่อนด้วยนะคะเรียกว่าต่างตอบแทนนะคะมีค่าใช้จ่ายในการเข้าสังคมนะหรือช่วงนี้เพื่อนชักนำพาไปเสียเงินก็ได้เหมือนกันนะเรียกว่า คบคนดีก็พาไปสู่เรื่องดีๆนะคะคบจังหวะที่เพื่อนมีปัญหาพอดีก็อาจจะเดือดร้อนจากเพื่อนนะคะสำหรับการคบหาช่วงนี้นะคะดาวคู่เสน่หาไปอยู่ในเรือนวินาศอยู่นะคะมีเกณฑ์คบหากันแบบไม่เปิดเผยนะคะมีเรื่องความลับบางอย่างเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์เกิดขึ้นในช่วงนี้นะคะหรือเรื่องคบหาช่วงนี้เกี่ยวข้องกับเรื่องชาวต่างชาตินะการคบหาแบบทางไกลนะคะหรือว่าคบหากันไม่ค่อยชัดเจนนะสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้ในช่วงที่ดาวคู่มิตรอยู่ในภพเรือนวินาศนะคะสำหรับในช่วงนี้นะคะเรื่องของสุขภาพและอุบัติเหตุของชาวกุมนะคะยังคงต้องระมัดระวังนะในเรื่องของอุบัติเหตุอย่างต่อเนื่องนะคะเรื่องของการไปเกี่ยวข้องกับกิจกรรมนะในเชิงเจาะเลือดทำฟันนะคะนอกจากนี้เพิ่มเติมนะก็คือเกี่ยวข้องกับช่องปากช่วงนี้นะคะเกิดขึ้นนะเนื่องจากดาวคู่ศัตรูที่เกี่ยวข้องกับตัวตนของชาวกุมได้นะคะไม่ว่าจะเป็นหวัดลงคอนะคะ เจ็บคอเสียงแหบนะหรือว่ามีเหตุให้เจ็บปากเจ็บคอเจ็บลิ้น รับประทานอาหารไม่สะดวกสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้นะคะ ภาพรวมดวงดาวนะคะ ก็ถือว่ามีเรื่องดีนะปะปนอยู่กับเรื่องที่ต้องระมัดระวังหลายส่วนหน่อยนะคะ เนื่องจากช่วงนี้นะดาวมักจะรวมกันเป็นกลุ่มนะคะ แล้วบางส่วนก็เป็นคู่ศัตรูบางส่วนเป็นคู่ส่งเสริมนะคะกับชาวกุมท่านใดนะรู้สึกว่าช่วงนี้นะคะ ชีวิตมีแนวโน้มนะไปในทางอุปสรรคเยอะนะคะ หรือว่ามีเหตุหลายอย่างเกิดขึ้นนะส่งผลให้เครียดเครียดนะหรือเจ้ากรรมนายเวรค่อนข้างมากนะคะ ผู้สนับสนุนช่องของเราเป็นสะพานบุญนะคะ ท่านใดอยากจะทำบุญบริจาคนะเพื่อเสริมดวงชะตานะคะ หรือว่าเป็นพลังบุญไว้ต่อสู้กับเรื่องของอุปสรรคต่างๆนะคะ เนื่องจากในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ จะมีดาวไปรวมอยู่ที่ตัวตนของชาวกุมหลายดวงนะคะ ชาวกุมท่านใดสนใจนะคะ ก็รับสิทธิประโยชน์ในช่วงนี้ได้นะคะ
สิทธิพิเศษนะคะสำหรับผู้ที่เข้าฟังคลิปของช่อง hora59 นะคะ หรือคุณได้แวะเวียนผ่านมาได้ยินได้ฟังนะคะ
เป็นผ้าดิบสำหรับบริจาคนะคะ จากราคาเต็ม หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท เหลือเพียง หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเท่านั้นนะคะ
เป็นผ้าขนาดพิเศษนะเรียกว่าเหมาะสำหรับเรื่องของการทำบุญเสริมดวงเสริมชะตานะคะ หรือใครอยากจะทำบุญวันเกิดนะหรือว่าต้องการเป็นผู้ให้เฉยๆนะคะ สามารถที่จะให้ทางแอดมินนะคะ ส่งต่อให้กับกู้ภัยมูลนิธิได้นะคะ เป็นสะพานบุญให้หรือว่าให้จัดส่งไปที่บ้านของคุณนะเพื่อไปบริจาคเองก็ได้นะคะ วิธีการสั่งซื้อนะคะก็คือแอดไลน์ แอท บี โอ โอ เอ็น ห้าเก้า นะคะ มีเครื่องหมายแอดด้วยนะคะ แล้วก็แจ้งว่ารับกี่ชุดนะชุดเดียวก็ได้นะคะ เป็นวัสดุสิ้นเปลืองนะคะ ที่ทางกู้ภัยมูลนิธิก็ใช้ในเรื่องของการห่อหุ้มร่างผู้เสียชีวิตนะคะ หรือใช้ในการเคลื่อนย้ายนะคะ การปกคลุมหุ้มห่อนะจุดที่ไม่สวยงามหรือไม่เรียบร้อยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ก็แอดไลน์เข้าไปสอบถามได้ ขอให้ทุกท่านนะคะ ที่ได้รับฟังคลิปนี้นะ ขอให้มีโชคมีลาภทุกท่านนะคะ ได้หยิบจับเงินทองก้อนใหญ่ เกิดปาฏิหาริย์ทางการเงินนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่ดีขึ้นโดยฉับพลัน